เอา
แม่แป้งแม่แป้งใจเย็นๆ
หยุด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 
อยู่ไหมเอา เอาแล้ว
เย้
เอาเลยหลักแล้วนี่เลยหลักแล้วนี่
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ที่เคารพรักทุกท่านทุกคนนะครับ ผมพบกับเราในช่องพลายทองคำเด้อ วันนี้เราจะมา ภารกิจของเราในวันนี้ยามเย็นนี้เราจะมาย้ายแม่แป้งครับย้ายแม่แป้งมาอยู่ตรงนี้นะ FC เพราะว่าพ่อเรือนบอกว่าสั่งไว้ตั้งแต่ก่อนไปแล้วบอกย้ายแม่แป้งมาไว้ตรงนี้ด้วยเด้อตอนเย็นนะครับ ดูว่าแม่แป้งจะเชื่อฟังเราหรือเปล่า ต้องเอาพี่ทองไปประกบนะครับ ไม่งั้นแม่แป้งไม่ฟังแน่ๆดู
ไปค่ะ
ปะปะปะทองปะ
ทองไปพาสาวเข้าบ้านก่อนพี่ทอง
อะไรก็กินหมด
ดูแม่แป้งโอ
แป้งจะยอมไหมครับจะยอมไหม
้
ดู
<laughs> เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่ทอง
เอา ไปฮะ เอาฮะโอ้ย ตบมือไหม
มาดูกันนะคะว่าพ่อพจน์จะ เปลี่ยนแม่ย้ายแม่แป้งได้หรือเปล่านะคะ
เอา ทองนี้ นี่ฮะ
ทอง ทองจะไปไหนทอง
ไป ไม่เด้อ มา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 
โอ้โหดู
เอามามามา
ทองมาพาผู้สาวเข้าบ้านเร็วพี่ทองเร็ว
โอ้ยผู้สาวก็ลอง อยู่นี่แหละ
จะถอดได้หรือเปล่านี่
เย้ ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
ทองหนีไปแล้ว มาแป้งมา
บายแม่แป้ง
มามามาแป้งมา ทองมา
มาเลยพี่ทองเร็ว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 
มาเอา มา ทองมา โอ้ ทำไมไปง่ายแท้วันนี้
<laughs> มีผู้บ่าวมาช่วยมาอยู่ด้วยไง
เอา
แม่แป้งแม่แป้งใจเย็นๆ
หยุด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 
<laughs>
เอา
เอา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 แล้วเอาแล้วเอา
เอามา จะวิ่ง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 เอา มามา
<laughs> เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอา
เอา มาแม่
พี่ทอง
โอ้
เอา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 
มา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 แต่หยุด
ทองวันนี้ทอง
เอามา เย้มา
เอาแล้วเอาแล้วเอาพ่อพจน์จะเอาแม่แป้งอยู่ไหมเอา
เย้ มา
เอาแล้ว
เย้
เอาเลยหลักแล้วนะนี่เลยหลักแล้วนี่
เอามา
โอ
โอ้
้ โอ้ตายแล้ว
โอ้
เอาแม่แป้งไม่อยู่
เอาทองเอา
แล้วเรามาสั่งหน้า
มาทางงานแล้วมันมาทางแม่
ก็สั่งแม่ก็อยู่
มันมาทางแม่มาทางงานเนาะ เอาไปเอา มาเอาแป้งมา มาไปทองมา
เอาแล้วแม่ FC
เดี๋ยวแป้งมา
มาลุ้นกันว่าพ่อพจน์จะพาแม่แป้งกลับไปถึงหลักหรือเปล่านะ
นี่มา
ดูท่าเดินแม่แป้งแบบย่องย่องมา
โอ้ยท้องเอา โอ้ยวุ่นวายเลยครับงานนี้ โอ้เขาอยากไปหาลูกเขาก่อนโอ้เฮา
เอาเบรกเบรก
เอาขาใส่ก่อน
ผูกดีๆเด้อ
ยก ไป
ทองนิ่งก่อนทอง
ทองก็พอพี่ทองแล้วโอ้ งานนี้ เฮ้ย เราจะวุ่นวายขนาดนี้ครับ
โอ้
อ้าว
มาไปทองจุ๊บสาวหน่อยเร็วๆ ดูแม่แป้งดูสายตาแม่แป้งมองพ่อทอง
เจ๊ เอาต้นตัวนี้ไว้เนี่ยเอา มันคือ เขาแบบ
เอา ใส่ได้หรือเปล่านี่
ใส่ไม่ได้ครับใส่ตัวเดียว เจ๊เอาตะยุหน่อยไหมเนี่ย หาตะยุหน่อยไหมเนี่ย
เอาแล้วแม่ FC พ่อพจน์ใส่ตัวยูไม่ได้นะคะ ทองถอยก่อน
มันโทมันน้อย โอ้แม่แป้งเนี่ย
โอ้ดูดู
เอาเดี๋ยว
ดูสายตาดูสายตา
ฮะ ตัวน้อยๆไว้นะมันใส่บ่เขานี่
ทองถอยก่อนเดี๋ยวพ่อมาให้
หาไปช่วยก่อนหาไปช่วยก่อน
ทองถอย
น้อยให้กันได้เองถอย
ถอยถอยถอย
ทองละตัวดีถ้ามึงเด้อมึงเด้อ มาเลย
แบ่งสาวบ้างพี่ทอง โอ้โหดูดูเอาแล้วเอาแล้วเอา
เย้ แย่งกันเอา
โอ้ฝุ่นตลบเลยแบบนี้
โอ้ ยังก็อยากจะไม้จะมือไปหมดเลย ยุ่งไปหมดเลยครับ FC ไป ถ้าเราต้องป้องกันไว้เดี๋ยวเผื่อหลุดดึกๆมา
พี่ทอง ใครมานอนเฝ้า
ดูครับ
โอ้ตอนนี้ก็ย้ายแม่แป้งมาอยู่ใน โรงช้างเดียวกันกับน้องดาวนะคะ
บอกเขาคือเก่าว่าที่เจ๊กวะ ฮะ
ให้มาอยู่ใกล้ๆลูกชายนะคะ
บอกเขาคือเก่าว่าที่เจ๊กวะ ฮะ มันบอกเขาเลยเนี่ยโทรมันที เออ มันจะอยู่ปะล่ะ เอาเดียวกับเดียว
<laughs>
มาอีกก่อน โอ้ยเสร็จแล้ว สามตัว ใส่ไม่ได้เพราะโซ่มันข้อถี่ครับใส่ไม่ได้ครับ
ใส่ได้อันเดียวนะคะแม่ FC
ใส่ได้เดียวเดิน
โอ้โหดู ยืนกินสบายใจเลย นู่นลูกชายอยู่ข้างหลังจ้า
ไม่
โอ้ <laughs>
อ่อนผู้บ่าวไว้ครับอ่อนตัวผู้บ่าวนี้
ดูสายตาแม่แป้งมองพี่ทอง
ทองหยุดอย่าไปแยก
<laughs>
เอาอยู่ซื่อ
พี่ทองอย่ามาแย่งสาวสิครับพี่ทอง
ซื่อเฉยหน่อยครับ โอ้ หอบเลยแม่แป้งลากเมื่อกี้ FC หอบเลย
<laughs>
โอ้
เขาจะแวะไปหาลูกชายก่อนไง
พอเจ๊กก็ไม่ช่วยหน่อย ทองถอย ถอย
พี่ทองบอกว่าล่อตาล่อใจพี่ทองเหลือเกิน
ถอยเลยมันจะไม่ถึงสงกรานต์เข้าใจไหม
<laughs> เออ
โอ้แป้งบอกใช่ใช่ใช่ รอให้ถึงสงกรานต์
ดูไปจุ๊บเขาไปจุ๊บเขา
จุ๊บหมูจุ๊บสาวจุ๊บ
โอ้
โอ้
เออ ทอง
โอ้ย
ผู้สาวงอนนะพี่ทองนะ
อ้าว น้ำอะไรออกมา
อาบน้ำเมื่อกี้ไง
โอ้ อ้าว เออ โอ้โหดู เย้
โอ้ ส่วนน้องดาวก็พ่อเจ๊กมาย้ายหลักให้นะคะ อยู่ข้างหลังแม่แป้ง
เจ๊เจ้าที่มานอนเฝ้าสิ เจ้าที่มานอนสิมาเล่น ไม่เอา จะไปนอนมารับ
<laughs>
ไอ้เหี้ยความอันนี้หรอเดี๋ยวหน่อยสิมานอนมาเล่น
โอ้ยเสียง
ไป
เป็นไงครับผู้สาว
กี่นาทีแล้ว
อีกหนึ่ง นาที
พอแล้ว
พี่ท้อโอ้
ไปแป้ง เดี๋ยวพี่ทองกลับบ้านก่อนนะค่ำแล้วเดี๋ยวหลังพี่ทองจะมาเยี่ยมใหม่นะครับ ห้ามดื้อนะครับ
กลับบ้านแล้วนะคะแม่แป้ง มาดูแม่แป้งจะมีอาการยังไงโอ้ดู
แป้งมาเด้อ
อยากเอาแม่แป้งมาอยู่เอาพี่ทองมาหล่อแม่แป้ง
<laughs> โอ้ดู
ไม่เป็นไรครับแม่แป้งบอกอยู่กับน้องดาวไม่เป็นไรครับ
ไม่ นิ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็พี่ทองเดินทางมาถึงบ้านแล้วนะคะแม่ FC หลังจากไปหาแม่แป้งมานะคะ
เย้อู้ดับ
โอ้ดูไอ้ด้าบ้าทำไม
หลับหลับหน้าหลับ หลับหลับหลับ
มาทำไมด้าด้า ไปหาพ่อนน
แล้วก็สำเร็จภารกิจของเราในวันนี้นะแม่
ถอย
FC การไปย้ายหลักให้กับแม่แป้งแล้วก็ พาพี่ทองมาเป็นกำลังใจให้กับแม่แป้งนะครับผมก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามไปด้วยนะครับรักพี่ทองรักน้องดาวเรืองน้อยๆจะขอให้รักนานๆฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ